ไปแล้วครับพี่น้อง ไปบ้านน้องของแม่ จะพาเขาไปเอาหน่อไม้ นี่ <laughs> เอามอเตอร์ไซค์ไป นี่ขวานี่ขวานี่ น้องของแม่นะสี น้องของแม่เดี๋ยวจะพาไปเอาหน่อไม้ในป่าตอนนี้ 3-4 โมงแล้วครับ 3-4 โมงเย็นละ โอ้บ้านใครเนี่ยบ้านเรือนกับบ้านสีครับ เอาไป อ๋อที่บ้านนะ เยี่ยม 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 ปึ๊บ แม่จะมาก่อนเนี่ย แม่จะมาไหม
ไม่มา
ไม่มาหรอ
ไก่เยอะมากเลยอะ
มา เยี่ยม นี่เร็ว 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 มานี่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 
มาว่ะพ่อเอาตังค์อยู่ฮั่น
นั่นเจ้าของบ้านครับดู เจ้าของเฮียนเจ้าของเฮียน อ้าวเลยโอ้ไปหานักเรียนก่อนเดี๋ยวก่อน
เจ้าของ
ไปหานักเรียนก่อน ไปหานักเรียนดิ นี่บ้านน้าศรีฮะน้องของแม่ ดื้อดื้อดื้อบ้านโอ้บ้านเปิ้ลหลังใหญ่เนอะ หลังใหญ่หลังใหญ่ ดูเสาบ้านนะ ไปหาบ้านเปิ้ลในบ้านก่อน นาเริน นาเรินอยู่ไหนสวัสดีครับ โอ้ ผมมาเก็บเงินดอกครับ <laughs> โอ้น่าอย่างดูทีวี ดูบ้านเปิ้ลใหญ่ครับดู
เขา อธิบาย
อธิบายไว้วางใจ โอ้ยไปดูเกินปวดหัว ดูปวดหัว
แล้วไปใส่ชุดเพื่อนชาวนาอยู่นี่จะทำยังไงนี่
อะไร
จะไปไหนนี่
จะไปไหนจะไปไอเอาหน่อไม้
โอ้
ไปหน่อไม้ <laughs> มันไอไปเอานั่นมาไปเอาไอ้ไงเหรอ ไปเอา มะพร้าวมาอย่างมา ไปเอามะพร้าวอย่างมาแล้วก็ ไอ้ก็เลย ลวด มาหาน้าสีดีกว่าไปเอาหน่อไม้ดีกว่าถามตั้งแต่เจ้าแล้วน้าเลินมาอยู่บ้านนั่นแหละวะนะ ไม่ได้ไปไหนมา
เพิ่งกลับมาจากนาไปพ่นยา
พ่นยาเหรอ เอา ติดแล้วกะเอาพ่นยาคือ
ข้าวมันประมาณเนี้ย ข้าววาน
ข้าวหวานไงอ๋อไอ
เราไปพ่นยาคุมเลย
อ๋อ แล้วฝนตกเนี่ยพ่นยานะ
ไม่เป็นไร
เป็นไร
หญ้าเบี้ยเล็กๆกำลังแตกเราพ่น
อ๋อครับครับครับ ครับครับ
อย่างนี้ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวจูเขาไปหาหมออ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านนี่งามก็ งามก็นี่เจ้าของบ้านรอก็ ว่า คอยดูเต็มเต็มเถอะดูทางโทรทัศน์เถอะ เจ้าของเงินไม้สักทั้งนั้นครับ ตึ๊ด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 ไปเอากล้วยที่ ดูหน่อยนึงตรงนี้
มาหลายวันกับพี่
งามบอกครับไม้สักนะครับนี่
ปิ้งพูดจ้ะ
ดูไม้สักทั้งนั้นเลย
ละอ่อน
คุณนะ
ละอ่อนที่ร้าน
ผมแค่ได้สักกึ่งหนึ่งตรงนี้บะ
รถไหม
นั่นนะเมายังเมายังมาหายเมาเลยเนี่ย
วัดต่อวัด เนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันจะไปถึงไหนนี่
ที่กันไหม
ไป
จูเขาหาหนูอ่ะเรียนถึงเลย
เดี๋ยวพาพวกเพื่อนไปหาหน่อเนี่ยแต่งชุดอย่างเต๊ะๆเอาว่าดูจะเป็นยังไง
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยว
900เนี่ยค่ะ
นี่บ้าน
จะเอาหนู
น้าสีน้องของแม่
โอ้ยนอนอย่างก็เอา เอาไปดองว่ะ
เดี๋ยว
มันจำนวนไป
ห้องน้ำเพื่อนครับ
ปนอนะ
ผมสะออนแต่ไม่ซักนี่นะครับไม่ซักเนี่ยดู สักทั้งนั้นเลยเนี่ย
100 เมตรเนี่ยออกนี่ไป
แล้วสีว่ามันมีแล้วอ่ะ
ผมสะออนแต่ไม่ซักเพื่อนเนี่ย ดู
นอนเนี่ยเอา
สองจานเนี่ยมันต้นเป็น ซักเป็นต้นเป็นต้นเลยนี่ ดู
กลางอะไรห้อยอยู่
ซักเป็นต้นเป็นต้นเลยนี่
มันต้องมีเลือกหน่อเลยอะมันไอ้อย่างจะได้ใช่ไหม
ได้สูงแก่แล้วนะ สูง
อะไรเป็นต้นเป็นต้น
ถ้าสูงประมาณท่วมเลยก็ได้อยู่
โอ้ยพึ่งบอกเคยเอาผมนี่พวกหนอนะผมมือหนึ่งแล้ว ผมจะคล่องพวกเอาหนอเอาอย่างนี้นะ
มีดยังมากำก็อันเนี้ยแล้วมาโม
เดี๋ยวพี่ปิดหน้าเองนี่พี่ตัดนั่นเองมันยัง
มาใส่รองเท้าแบบนี้ไป
มันหมูมีอะไรเงี้ย
ใส่ของน้ำไปแล้ว
ไปไหน
เป็นข้าวบอก
เดี๋ยวก่อนใส่รองเท้าใหม่ก่อน ฝนตกแล้ว แต่งชุดเสร็จดูแต่งชุดเสร็จดูครับพี่น้องเด้อ
ใครเนี่ยไปซ้อซื้ออันข้างทางอะ
ฝนตก โอเคโอเคหยุด ไปลุย
เนี่ยที่ลงกองอ่ะ
ไหน
เนี่ย ถ้าสีปลูกลงกองแล้วก็เงาะเนี่ยมีเต็มข้างหลังเนี่ย
ถ่ายรูปมัน
แล้วก็มีตรงนู้นก็มี
ครับ ลองกองเพื่อนครับ เดี๋ยวผมสุกก่อนผมจะเก็บไปขายนะ <laughs> ดูทีมงานจะไปเอาหน่อไม้ครับดู <laughs> ขึ้นเขาแล้วทีนี้โอ้เงาะ ตาเงาะเปิ้ลครับ
ตะปุ้นก็มีค่ะ
ตาย นู่นเงาะนะ นู่นเงาะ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  ดู เขียวนี่เต็มต้นเลย จะขึ้นไปได้ก่อนนี่ น้าสีขึ้นได้ไหม
เนี่ย จะกินได้กะเขียวนะ
โอ้ดู เยอะขนาดครับ
เขียวอยู่นะ
เยอะขนาดเลย
เอาไม่เขียวไงกินได้กะ
โอ้เยอะขนาดเลย ดูลำไยเงาะเปิ้ลนะ ร่วงตามพื้นนี่ ดู ป้าสีมีทากก่อ ทากมีก่อ
อันนี้ประกอบสดไหมเนาะ นี่สี
โอ้ดู ปลูกมีแต่ออกหมอกเนาะไม่น้อยหนาก็เต็มเลยครับ
กินเนาะ อันนี้ประกอบสดอ่ะ
เดี๋ยวค่อยลงมาลงมาครับอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวค่อยลงมาเอาไปฝากคนเนี่ยกัน ดู
ถ้ามาเต็มหน้าใช่ไหมโอ้ อมส้มอมหวานน่ะ
โอนะ ผมกลัวมีดไอ้พึ่งโดยตามหลังผมไปก่อนแล้ว
จะไปเอาไว้ที่จะได้นะสิรถเก่งนะไม่ได้รถปิกอัพจะคือขนนักไปเฮ้ย
เอาละครับขึ้นเนินแล้วพี่น้อง จะไปรูปแบบไหนเนี่ย ดูดิ ผมเนี่ยตอนนี้เวลา ดูผมดูเวลาก่อน ตอนนี้4 โมงตรงเอา จะไปเอาหน่อไม้4 โมงตรงจะได้กี่หน่อเนี่ย ขึ้นเขานะครับ พี่น้อง เอาละเฮ้ย
จริงน่ะค่ะ
เอาละเฮ้ย นี่น่าเสียครับ ทางชันขนาดเลย เอา
มันขึ้นได้ก็
พึ่งขึ้นได้ก็
จะพยายามเนอะ
ได้
ขาลงน่ะจะลำบาก
ขาลงน่ะลำบากอะ
มันลื่นนะ
ระวังมีดเนอะ มีดไหมพี่จับบ่
เอาฟันหนตั้งเลยก้า
ดูดิ ดูผลงานดู คือดูดิ ถ่ายดูดิ เอา เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เขาท่าวะเฮ้ย มาหาหน่อไม้ยามนี่ เขาท่าวะ
เนี่ย
มันอากาศดีนี่เหรอ มันบ่ฮ้อนเนี่ย
นี่
เนี่ยใน YouTube อันคนจีนที่มัน
เออ อยู่ ยูทูบคนจีนเปิ้นอย่ามาทำง่ายยังวะ นี่เหรอ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาหาหนอนี่ เอาถุงมาสองถุงนะ เออ ดู สั้นขนาดเลย สั้นขนาดเลย ต้นอย่างไง ไม่สักก็ ไอ้ โอ้ มา
จะเอาอย่างไร
แบบไหน
จะเอาไปแปลงหน่อไม่ดองกะ
ไม่ดองไม่ดองหน่อไม่ดองหน่อไม่ดอง หน่อไม่ดองนะครับ จะเอาสำไหนจะเอาแค่ไหนดูดิ เอาขนาดไหน
ตัวเองเนาะก็ไปเลย
เอาไปเอาวางไว้นี่แหละ นี่เขาลงมาเอา
ลงมาเอาก็ได้เหรอ
ถ้าเขาหิ้วไปมันถนัก
เอาแต่พี่เส้นนี้กะ
ไปลายนี้ก่อนนะสิไปลายนี้ก่อน นะสียาวไหม
ยาวๆก็มีสั้นๆก็มี
ฮะ นั่น นั่น นั่น
อุ้ย
กำเดียวได้อยู่ได้สองหน่อ
เอานี่บ่เอาปอกบ่
ปอกเนี้ย เอาไป
ปอกไปบึดมันก็สับๆๆไปอะน่ะ จะไม่เอาไปต้มใช่ไหม
เอาไปต้มเอาไปดอง
มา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  ไม่ถ้าไปป่าหนอนั่นมันไม่ได้ขึ้นด้วย
เออ
อันนี้มันฝนตกก็มันมีที่ไปแล้วน่ะ
อือหือเออ
เอาเนาะ
ครับ โอ้ ลึกขนาดพี่น้อง ไม่รู้อยู่ส่วนไหนของนี่ออกไปก็ได้ก่อนนี่ โอ้
ไป มา
ไป
ตามเออ
ไปตามไปตามไปผมหมดเป็นละทีนี้
มีอยู่ก่อน มันมืดทั้งหมดว่าในป่าหนอนั่น
อืม
ถ้าลงไปแล้วพุ่นก็มีสวนนะสีสดอยู่ลูก
อยู่ข้างบนนั่นนะ มัน
ลงไปพุ่น ถ้าเขาขึ้นมาทางหลังพุ่นก็
มัน
ขึ้นมาบน
ไม่ขึ้นไปบนมันยังไกลไหมนี่
เอาช่วยกัน โอ้โห
แต่นี่กับมีเนาะ
กับมีดกับมือได้เนาะ มีแข็งนะคะ
โอ้นน ใหญ่ไปป่ะไม่ใช่
ตัดเอาเลย
ไหน
ก็ตัวก็ถุงไปตะปูน
โอ้ยมันเดินกลับไปไง
เดินไปกลับไปค่อยไปเก็บเนาะ
นั่น พอแล้วพี่น้องเสร็จละ
ไป
ไปไปโอ้นะเสียงฝนเนาะ หนักทีนี้รอบนี้กลับแล้วครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่คนละถุงใหญ่แล้วนี่โดน โดน โดน โอ้ฝน บ้านอยู่ข้างล่างนะครับ สั้นขนาดนี้นี่ เอา กลับละกลับละกลับละ ใช่ไหมป้าศรีลงตัวนี้เนาะ
เออ ใบไม้มันลื่นมาได้
เออจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันลื่นข้างนอกไปไหน โอ้โหโอ้โห ไปกลับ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  โอ้ฝนตกฝนตกฝนตก โอ้พอละพอละเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดนี่ก่อน ปิดกล้องก่อน เปียกเปียกถึงบ้านแล้วครับ โน่นโน่นโน่น ฝนตก พอแล้วครับ โอ้แม่โทรมา <laughs> แม่โทรแม่